รมต่อที่น่าตื่นตาประทับใจไม่แพ้กันค่ะ น้องๆจะได้รับชมการแสดงละครจากพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงเต้นประกอบบทเพลง การแสดงละครในวรรณคดีไทย
ว้าว ฟังแล้วน่าตื่นเต้นจังเลยนะคะ ชักจะอดใจไม่ไหวแล้ว จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรและจะสนุกแค่ไหนต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ
พวกเราขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับกับผมเด็กชายกรธวัฒน์ สอทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตรานารื่นรำค่ะ
ดิฉันนางสาวสัตกมลทุมทองค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงปณิสราจำปาทองค่ะ
พวกเรารับบทเป็นพิธีกรดำเนินกิจกรรมรู้รักภาษาชาติเชิดชูปราชญ์กรกวี
กรกวีประจำปีการศึกษา
ประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ
2567 ค่ะ
เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี นายธนพัฒน์ประสมุทรให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยค่ะ
ท่านประธานและคุณครูทุกท่าน ขออภัยค่ะ ท่านประธานและคุณครูทุกๆท่าน บัดนี้งานภาษาไทยและวันสุนทรภู่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ถึงวาระกำหนดบทประพันธ์จึงพร้อมกันร่วมใจได้จัดงาน เพื่อให้เข้าบรรยากาศการกลอนนั้น ขอรำพันเป็นคำกลอนตอนกล่าวขาน เชิญสู่ยุคสู่สุนทรภู่ครูกลอนการ ถึงแม้ผ่านมานานยังประทับใจ กราบเรียนเชิญท่านประธานที่เคารพได้น้อมนกธูปทองส่งไปให้สักการะดวงวิญญาณผู้เกรียงไกร ท่านประธานโปรดได้จุดธูปเทียน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายธนพัฒน์ประสมุทรจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ นักเรียนทุกคนพนมมือขึ้นค่ะ
เรียนท่านประธานนายธนพัฒน์ประสมุทรผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านปรีง นายกฤตภพศรีใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปรีง ผู้นำชุมชน คณะครู ผู้ปกครองที่เคารพ และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน ด้วยวันที่ 29 กรกฎาคมของทุก เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ โรงเรียนบ้านปรีงมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยขึ้น ในวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อให้นักเรียนได้ยกย่องครูกรสุนทรภู่ การใช้ภาษาไทย และตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทย เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทย ทั้งในวงวิชาการและวิชาชีพ รวมทั้งเพื่อยกระดับมาตรฐานการเรียนรู้ภาษาไทย ในสถานศึกษาทุกระดับให้มีผลสัมฤทธิ์ยิ่งขึ้น โดยจัดกิจกรรมได้มีการประกวดและแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ เช่น การเขียนเรื่องจากภาพ การเขียนเรียงความ วาดภาพระบายสี ท่องบทอาขยาน การแสดงละครในวรรณคดีไทย เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พร้อมนี้ ข้าพเจ้าขอเบิกตัว นักเรียนผู้ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันกิจกรรมวันภาษาไทย เพื่อรับเกียรติบัตร ในลำดับต่อไปนี้ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เด็กชายธีรพลบุญคลอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 เด็กหญิงจันทาภาบุญคลอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ รางวัลชมเชย เด็กหญิงชมพูนุชหน้าสูงเนินค่ะ รางวัลชมเชย เด็กชายระพีพัฒน์จำปาทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ สวัสดีครับ และรางวัลชมเชย เด็กหญิงเบญญาภาทองมาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ ขอบคุณค่ะไหว้สวยๆก่อนลูก ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
พิง มันอยู่นู่นเลย
ครับทดสอบครับเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปรีงครับท่านปิตุภพศรีใหญ่ท่านผู้นำชุมชนแล้วก็ ผู้ปกครองรวมถึงคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านปรีงครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งเนาะที่เราได้ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับกระบวนการเรียนการสอนขึ้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของงาน วัน สุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับก็ถือว่า ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของคนไทยนะครับแล้วก็มีกิจกรรม นะครับที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นนะครับวันนี้เห็นน้องๆแต่งตัวสวยงามนะเป็นวันสุนทรภู่นะครับวรรณคดี ของ ชนชาติไทยเรานะครับก็บางท่านอาจจะรู้มาแล้วนะครับโดยเฉพาะน้องๆในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของวันสุนทรภู่เนาะ แล้วก็ผนวกกับวันภาษาไทยวันนี้นะครับก็ขอบคุณ นะครับที่ทางผู้ปกครองนะครับที่ได้มาร่วมงานนะได้มาชมการแสดงของ น้องๆลูกหลานของเรานะครับว่ามีความสามารถขนาดไหนนะครับ ส่วนรางวัลที่ได้รับเนาะก็เป็นการแข่งขันในเรื่องของวันภาษาไทยนะครับส่วนคนที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไร นะครับก็ถือว่า ปีหน้าเอาใหม่เนาะในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางโรงเรียนนะครับที่ได้ให้เกียรติ มาร่วมงานนะครับแล้วก็มาชมการแสดงของเด็กๆนะครับ ก็ให้พวกเราได้แสดงออกได้เต็มที่นะครับใครรับบทบาทตรงไหนนะ ก็ให้แสดงให้สมบทบาทนะครับแล้วก็ให้มีความสนุกกับการจัดกิจกรรม ในวันนี้นะครับเพราะว่าเรามีผู้ปกครองเรามาร่วมชมการแสดงด้วยนะครับบางท่านก็มีรางวัลมาให้เนาะผู้ปกครองนะครับ ไม่มีลูกแต่ก็มีหลานนะครับ ถ้าท่านใดพลาดวันนี้ก็น่าจะอีกปีหน้านะครับปีหน้าได้ชมใหม่ นะครับเพราะว่าวันนี้เด็กๆแต่งตัวสวยงามกันมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอเปิด งานวันสุนทรภู่นะครับแล้วก็วันภาษาไทยแห่งชาตินะครับขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมรับฟังพิธีเปิด การขับร้องเพลง ขออภัยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ผู้นำชุมชนนะคะ ร่วมบันทึกภาพในกิจกรรมวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญตัวแทน นักแสดงค่ะ นักแสดงร่วมถ่ายภาพ ส่วนหนึ่ง ค่ะปีใหม่ป.3 เป็นผู้ทำถ่ายภาพ เดินค่ะเดินไปด้านหน้าค่ะเดินไปด้านหน้าค่ะ ร่วมถ่ายภาพท่านผู้นำทุกท่านเรียนเชิญนะคะ สวัสดีค่ะด้วยไปถึงสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีครับด้วย
ระวัง อย่าไปใกล้ท่านประธานนะคะนั่งข้างหน้าเลย เต้นนั่งข้างหน้า
<laughs> เพื่อนได้เหรอ เพื่อนได้บอก อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ อืม
ท่านฤาษีค่ะ นิมนต์ท่านฤาษีค่ะ ท่านฤาษีทางนู้นทุกแล้วค่ะ
คุณครูค่ะเชิญด้วยค่ะ ขยับชิดๆกันนะคะ จะได้สวยแล้วมองกล้องนะคะ หนึ่งสองมองกล้องนะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง action ได้ค่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่ง ยิ้ม action ท่าเดียวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้นำชุมชนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
พี่เว้ย
ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมรับฟังพิธีเปิดการขับร้องเพลงหิ่งห้อย ขับร้องโดยเด็กหญิงจันทราภาบุญครองค่ะ
ชั้นป.5
สมมุติใช่ไหมคะ ป.5 ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ